สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาหมักหมูกันนะคะ ก็นี้น้ำมันหอยนะช้อนหนึ่ง ใส่ลงไป เรียบร้อยแล้ว แป้งมันนะคะ ช้อนหนึ่ง ต้องใช้แป้งมันนะหมูจะนิ่ม แล้วก็ผงปรุงรส แค่นี้นะคะ ก็คนให้เข้ากัน พอเสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น พรุ่งนี้เช้าก็จะใช้ได้แล้ว ตอนนี้หมักตอนเย็นค่ะ หมูก็จะนิ่ม ผัดผักก็ดีนะ เราก็คนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ก็เอาไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ